มาดูในส่วนนี้อยากจะนำเสนอสินเชื่อตัวนี้มากๆ คืออยากจะแชร์ประสบการณ์มากๆ คือส่วนตัวแล้วเนี่ยลองไปกู้มาแล้วแล้วเขาอนุมัติให้ได้จริง แม้ว่าจะอนุมัติให้ได้ไม่มากนัก คือส่วนตัวนะ คือผ่านมาแบบงงๆเลย เพราะว่าก็ติดบูโรด้วย อนุมัติมาไม่เยอะหรอก หลักพันเท่านั้นเอง หลายๆคนก็ได้รับการอนุมัติก็ประมาณนี้แหละ หลักพัน หลักหมื่น ซึ่งสูงสุดแล้วจริงๆคือหลักแสนเลยนะ ก็ตอนนี้ก็ยังผ่านมาได้แบบงงๆ ซึ่งเอกสารที่จะใช้เนี่ย บอกเลยว่าเขาไม่เอาเอกสารรายได้ สดๆร้อนๆเลย สมัครก็เพียงแค่กดเข้าไป อันนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรนะ จู่ๆก็อนุมัติเฉยเลย เอาเป็นว่ามันเป็นสินเชื่อตัวนี้ ตัวที่น่าสนใจพอดูเลยนั่นก็คือ Last Pay Later หรือว่าเขาเรียกกันว่า Lazada Pay นั่นเอง ในส่วนตัวเนี่ยจริงๆไม่ค่อยได้ใช้ Lazada สักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ Shopee เพียงอย่างเดียวเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ Lazada เนี่ยเขามีส่วนลดเยอะมาก ยิ่งซื้อยิ่งลดก็เลยผันตัวเองเนี่ยมาเป็นลูกค้า Lazada แบบเต็มตัว ฉะนั้นถ้าใครอยากจะได้ของดีๆ อยากจะซื้อของถูกๆเนี่ย อยากให้คุณแวะไปที่ Lazada ซะหน่อย คุณจะคลิกผ่านลิงก์ของเราก็ได้นะ แต่ถ้าไม่คลิกก็ไม่เป็นไร หลายคนคงจะสงสัยนะว่ามันมีความจำเป็นแค่ไหนที่เราจะต้องใช้ Pay Later ของ Lazada ให้คุณคิดแบบนี้นะ ถ้าคุณไม่ชอบที่จะซื้ออะไรมาใช้เองไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณรับวงเงินไปแล้วเนี่ย คุณสามารถจะเปลี่ยนความคิดได้นะ คือใช้วงเงินในการซื้อของมาแล้วก็เอามาขายก็ทำได้ มันเป็นอะไรที่ต่อยอด เพราะว่าในส่วนนี้เนี่ยยิ่งซื้อมันก็ยิ่งถูกยิ่งมีส่วนลดให้คุณ ฉะนั้นการที่จะเอาวงเงินนั้นมาเป็นทุนเนี่ยเพื่อเพิ่มรายได้ หรือว่าหารายได้เสริมเนี่ยก็ถือว่าดีทีเดียว แต่ก็ถ้าใครไม่ชอบสินเชื่อประเภทนี้ก็ไม่เป็นไร ต่อจะพูดต่อไปว่าคือเขามีวงเงินให้คุณนะ คุณก็เพียงใช้วงเงินนั้นซื้อของภายในแอปของเขา ส่วนใครที่คิดว่าเอ๊ะมันจะใช้แบบว่าถอนมาเป็นเงินสดได้ไหม ตรงนี้ก็คงยังไม่ได้ ใครอยากจะได้สินเชื่อตัวนี้เนี่ย คุณเข้าไปเลยนะ เผื่อว่าคุณจะมี เซอร์ไพรส์หรือว่ามีการอนุมัติที่แบบว่างงๆแบบนี้ เข้าไปที่แอปของ Lazada ก็ได้ คุณมองหากระเป๋าตังค์ที่เป็นเงินสด กระเป๋าเงินสดเนี่ยนะ คุณจิ้มเข้าไปเลย เพราะว่าตรงนี้เขาจะให้วงเงินสูงสุดที่ หนึ่งแสน บาท เวลาจ่ายคืนเนี่ย มีให้เลือกสองแบบ จะเลือกจ่ายแบบว่าจ่ายเดือนถัดไปแล้วคิดดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้ให้เข้าใจก่อนว่าคุณจะต้องจ่ายคืนแบบเต็มวงเงินนะ คุณถึงจะได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือ ถ้าคุณอยากจะผ่อนก็ได้ สาม เดือน หก เดือน เก้า เดือน สิบสอง เดือนเขาก็ให้คุณได้ผ่อนได้ ใครที่เจอปุ่มให้ได้กดสมัคร หรือว่าเจอกระเป๋าเงินสด คุณสามารถจะกดสมัครได้เลยนะ แต่ถ้าใครยังไม่เจอไม่เป็นไรให้คุณรอ แล้วก็ใช้งาน Lazada เข้าไปบ่อยๆ ซึ่งในส่วนนี้ใครก็ตามที่อยากจะสมัครจริงๆเนี่ยเขามีเงื่อนไขสองข้อนะ คือหนึ่ง คุณจะต้องมีสัญชาติไทยและสองอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ใครก็ตามนะที่เข้าสมัครผ่านแอป คุณจะต้อง รับรหัส โอ ที พี ไป มีการสแกนใบหน้าด้วย ซึ่งในส่วนของการสแกนต่างๆเนี่ยระบบเขาค่อนข้างดีทีเดียว คือจะไม่มีค้างให้คุณรู้สึกว่าเสียอารมณ์ แต่ว่าการสแกนใบหน้าเนี่ย คุณจะต้องอยู่ในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอ แล้วก็กระพริบตาให้เขาดูด้วย ในส่วนของการสแกนบัตรประชาชนเขาก็มีนะ ขั้นตอนเนี่ยก็ให้คุณทำไปอย่างต่อเนื่อง สรุปแล้วเนี่ยคุณจะใช้เวลาในการสมัคร ก็ประมาณสักห้านาทีโดยประมาณ โดยจากนั้นก็จะอนุมัติได้ทันทีเลยนะ ซึ่งเราเองก็ได้มาแล้วนะวงเงิน หนึ่งพัน บาท ในส่วนนี้ก็อาจจะดูน้อยนะสำหรับใครหลายๆคน แต่ว่าส่วนตัวของเราเนี่ย จะใช้ หนึ่งพัน นี้นั่นแหละ เป็นทุนในการต่อยอดได้อีก